โอมชานติ วันนี้วันที่ 10 เดือนพฤศจิกายนปี 2021 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาพูดว่าบาลัดนั้นคือสถานที่แสวงบุญ สำหรับทุกๆคน เพราะฉะนั้นจงบอกผู้คนของทุกศาสนาเกี่ยวกับคำสรรเสริญของบาลัด สถานที่แสวงบุญ ให้สารกับทุกๆคน คำถามของเมอรีในวันนี้ โดยการเพียรพยายามอันใด ความคิดสุดท้ายของลูกนั้นจะนำลูกไปสู่จุดหมายปลายทางของลูกได้ แล้วทำให้ลูกเป็นผู้พิชิตการนอนหลับ คำถาม โดยการเพียรพยายามอันใด ความคิดสุดท้ายของลูกนั้นจะนำลูกไปสู่จุดหมายปลายทางของลูกได้ แล้วทำลูกนั้นให้เป็นผู้พิชิตการนอนหลับได้ คำตอบก่อนที่ลูกจะไปนอนในเวลากลางคืนก่อนอื่นทั้งหมดให้จดจำพ่อ และก็มรดก แล้วก็ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเองอย่างต่อเนื่อง เมื่อลูกรู้สึกง่วงนอนจงไปนอน แล้วความคิดสุดท้ายของลูกนั้น ก็จะนำลูกไปสู่จุดหมายปลายทางของลูกได้ เมื่อลูกตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่ลูกก็จะจดจำจุดเหล่านั้นได้ โดยการฝึกฝนสิ่งนี้ลูกก็จะมาเป็นผู้พิชิตการนอนหลับได้ ผู้ที่ทำบางสิ่งก็จะได้รับรางวัลของมัน การกระทำของผู้ที่ทำสิ่งนี้นั้นก็จะมาเป็นที่รู้จักดีอย่างมากๆสาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรกก็คือเพื่อที่จะรักษาร่างกายของลูกให้ดี ให้ซึมซับความรู้แล้วก็โยคะ อย่าได้โลภหรือตะกละต่อสิ่งอื่นใด ตกแต่งตัวลูกเองด้วยความรู้และก็โยคะแต่ไม่ใช่ด้วยการตกแต่งทางกายใดๆบาบาความงดงามบาบาให้เราตกแต่งตัวเราเองด้วยความรู้และโยคะไม่ใช่ด้วยการตกแต่งทางกาย จุดที่สองแน่นอนให้ศึกษา1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง แข่งขันอยู่ในความรู้และก็โยคะ พรของบาบาสำหรับเราในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ชนะได้ตลอดเวลาโดยการรู้จักความลับในหัวใจของทุกๆคน แล้วเอาใจพวกเขา ขอให้ลูกนั้นเป็นผู้ชนะอย่างตลอดเวลาโดยการรู้จักความลับในหัวใจของทุกๆคน แล้วเอาใจพวกเขา เพื่อที่จะได้รับชัยชนะ ให้รู้จักความลับในหัวใจของทุกๆคน โดยการฟังเสียงที่ออกมาจากปากของใครลูกก็ยังสามารถรู้จักความลับของหัวใจของเขาหรือของเธอได้ แล้วลูกก็ยังสามารถที่จะได้รับชัยชนะอย่างไรก็ตามเพื่อที่จะรู้จักความลับของหัวใจใครบางคนลูกต้องการการเฝ้าพิจารณาอยู่ภายใน ลูกนั้นเฝ้าพิจารณาอยู่ภายในได้มากเท่าไหร่ลูกก็จะสามารถรู้จักความลับในหัวใจของแต่ละคนได้มากตามนั้นและเอาใจพวกเขาได้ผู้ที่เอาใจคนอื่นก็จะได้รับชัยชนะคติพจน์ในวันนี้การวางเฉยนั้นเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ที่อะไรก็ตาม นะคะ อะไรก็ตามที่ลูกปลูกลงไปแล้วที่นั่นมันแน่นอนก็เต็มไปด้วยผลซ้ำการวางเฉยนั้นเป็นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ที่อะไรก็ตามที่ลูกปลูกลงไปแน่นอนมันจะเต็มไปด้วยผลอัจฉะ โอมชานติ